สวยมากเลยค่ะ อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ เขาเริ่มจะเบ่งบานแล้วแต่ไม่รู้ว่าดอกอะไร อันนี้เขากำลังจะออกบานนะคะ นี่ นะคะ อันนี้คือ รัฐ ทางรัฐบาลเขาเอามาโปรยเอาไว้นะคะเพื่อนๆนี่ เนี่ยยาวจนถึงนู่นเลย นะ แล้วไปดูตรงนั้นต่อเลย เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหม ว่าต้นอะไร ต้นนี้ผึ้งเต็มเลยเห็นไหม ผึ้งเต็มเลยค่ะ นะคะแต่เอก็ไม่รู้ว่าคือต้นอะไร เนี่ยเพื่อนๆเห็นผึ้งปะ ผึ้ง หอยทากค่ะ <laughs> ผึ้งเต็มเลยดู ผึ้งตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยเขามากินเกสรดอกไม้อะค่ะ เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันต่อนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนๆรู้เปล่า นู่นนะคะ เนี่ย อันเนี้ยดอกเนี้ยจำได้คือ เดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะว่าเขาชื่อดอกอะไรแต่เราแบบ เราจำไม่ได้แต่เรารู้ว่ามัน แต่เราแบบว่าเรา search ในทางเน็ตอะเรารู้ว่ามันชื่ออะไรแต่เราจำไม่ได้ นะคะ เนี่ยเหมือนดอกคูณบ้านเราเลย <laughs> แต่ดอกคูณของเรามันจะยาวเนาะ เนี่ย เป็นสีเหลือง ไปดูตรงนี้นิดนึงตรงสนามเด็กเล่นตรงนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือดอกอะไรก็ ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้นะคะ ต้องให้เพื่อนๆช่วยบอกละ นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าคือดอกอะไร เดี๋ยวไปดูดอกแมกโนเลียกัน เนี่ยค่ะดอกแมกโนเลีย เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือดอกแมกโนเลีย สีขาว นะคะมันจะมีแมกโนเลียสีแดง Chinese Magnolia แล้วก็ Susan Magnolia Magnolia stellata น่าจะเป็นตัวนี้นะคะไม่แน่ใจเรียกชื่อถูกปะ แต่รู้ว่าแมกโนเลีย นะคะอันนี้เขาเกือบร่วงโรยแล้วค่ะอันเนี้ย นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่อื่นต่อนะคะ เด็กเขาเล่น เด็กเขาเล่น อันนี้รัฐบาลปลูกเอาไว้นะคะเพื่อนแล้วให้มันออกดอกมาก่อนมันจะสวยมากเลย สีเหลืองอร่าม ตรงนู้นก็มีนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อดอกอะไร นะคะเพื่อนๆไม่รู้จริงๆว่ามันชื่อดอกอะไร แต่ถ้าออกมาสีเหลืองอีกประมาณ 4-5 วันนะ จะออกมาสวยน่าดูนะคะเพื่อนๆเนาะ พาเพื่อนๆดูดอกไม้อย่างนี้แหละ เห็นปะ เนี่ย อันนี้ต้องใส่ดอกเมื่อกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ที่ผึ้งมันตอมอะ นะคะ ใส่ ดอกที่ผึ้งมันตอมเมื่อกี้เนี่ย ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยค่ะเห็นไหม ผึ้งเมืองนอกมันไม่กลัวคนเนาะ จะต่อยเรา กำลังบอกผึ้งเมืองนอกมันไม่กลัวคนไปแล้วค่ะเดี๋ยวโดนผึ้งต่อย นี่ไงนี่ไง ดอกสีเหลืองเมื่อกี้หน้าตาเขาบานแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยไหมคะ สวยสิ ทำไมจะไม่สวย สวยมากด้วย ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะ อันเนี้ย ดู สวยมากๆเลย เพื่อนดูสิคะ เพื่อนดูสิคะ มันออกดอกอย่างนี้เลยอ่ะ ดูสิคะ เนี่ยสวยไหมคะ สวยไหม สวย อ่ะ ยังไงดอกสีเหลืองๆเมื่อกี้ ที่เราเห็นไง ถ้ามันบานออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะเพื่อนๆ เนี่ย แอบถ่ายแมวค่ะ แมวน่ารักไหม กำลังจะบอกว่าเดินเลี้ยวไปทางโน้นดีไหม อันนี้คือแถวหน้าบ้านเรานะคะ เนี่ยบ้านนี้ทำสวยทุกปีเลย บ้านเนี้ย ทำสวยทุกปี เขาจะปลูกดอกไม้ดอกนู่นดอกนั่นดอกเนี่ย ฮะ มันอันนี้ มันแค่ฤดู ตรงนั้นนะ ดอกแมกโนเลียนะคะ อันนี้มันเป็นฤดูที่เริ่ม ต้นไม้ กำลังจะออกดอกนะคะ ถึงบ้านเราแล้วค่ะ นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ต้นไม้ออกดอกเต็มที่เมื่อไหร่เอก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูออเดิร์ฟกันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมใบไม้เขาก็จะเริ่มมีสีเขียวเห็นไหมอันนี้ก็คือแถว อันนี้คือหน้าบ้านของเอนะคะ ใบไม้เขาก็จะไม่มีสีเขียวละ อันนี้ยัง ออกใบมาแล้ว นะคะ เป็นพุ่มๆเป็นยอดๆออกมาแล้ว นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใบเขาจะ คือเอจะเก็บ ภาพที่เกี่ยวกับดอกไม้ยุโรปให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกช่วงทุกตอนเลยนะคะ ต่อไปนี้ก็คือเอาแบบทุกช็อตเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย